ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับคุณลุงท่านนี้ท่านบอกว่าคือสุดจะทนละนะเพราะว่าหลานชายเนี่ยติดกัญชาชอบเมากัญชาแล้วก็อาละวาดจนย่าเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ต้องหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับปรากฏวันนี้ตั้งใจเลยจะสั่งสอนหลานให้ซะหน่อยนะครับลองไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
ด่วนด่วนพี่ด่วนด่วนด่วนเลยมันกำลังจะไป เหมือนได้ยินเสียงปืนครับ นั่นได้ยินมันทะเลาะกันมันทะเลาะกันพี่มันทะเลาะกัน มาด่วนเลยมาด่วนเลยครับ
เพื่อนบ้านต้องโทรแจ้งตำรวจครับให้เข้าไปตรวจสอบหลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในบ้านพักหลังนี้ครับพื้นที่หมู่สี่ตำบลกลางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เดินมันน่าจะวิ่งขึ้นไปย้อนขึ้นไปพี่ดูนะ ออกไปแล้วกำลังจะออกไป
แล้วผู้ก่อเหตุก็ขับรถกระบะออกไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเข้าตรวจสอบก็ไปเจอนายพีผู้บาดเจ็บนะครับเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ออกมาจากห้องน้ำคุณผู้ชมดูครับแล้วก็มีสภาพของการถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ใต้ชายโครงด้านขวาโหนกแก้มขวามีรอยแตกนะครับแล้วก็เรียกว่ามีอาการซึมตาลอย เหมือนเหมือนเสพอะไรมาสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนสติสตังไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับก็ประสานทางกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ทีนี้ก็เลยสอบถามนะครับเมื่อช่วงเช้าวานนี้ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นจ่าทหารเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับตำรวจพอดีครับที่สภ.เสลภูมิ สอบสวนทราบว่าขณะก่อเหตุอยู่ในอาการมึนเมาแล้วอย่างที่บอกตั้งใจจะสั่งสอนหลานชายที่เสพกัญชาน้ำกระท่อมตลอดเลยพอเมาก็จะอาละวาดจนย่าเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้แล้วแกอ้างว่าตอนนั้นก็เมาด้วยอ่ะแล้วก็พลั้งมือทำร้ายหลานชายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอเพื่อนบ้านที่ได้คุยกับผู้ก่อเหตุก็เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาคุยด้วยอาการเมาว่าวันนี้จะสั่งสอนหลานชายให้ดูไปหยิบปืนออกมาจากรถด้วยนะแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกทางหลานอ่ะให้ออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดนะครับก็สาเหตุมาจากการที่หลานชายเนี่ยชอบเสพกัญชาแล้วพอมึนเมาก็อาละวาดจนย่าเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ครับ
มีอาการ วิวาทหรือว่าคลั่ง อ่าแล้วก็ทำให้ปู่กับย่า ไม่สามารถอยู่บ้านหลังนั้นได้ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
หมายถึงว่าตัวผู้บาดเจ็บ
ใช่ครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ น่าจะ ปู่กับย่าหรือว่าคนใหญ่ๆพูดให้เข้าหูคนที่ว่าเป็นทหารผู้ที่
หลานเขย
ผู้ต้องหาหลานเขยได้ยินบวกกับว่าการกินเหล้าก็เลยเกิดอารมณ์ แต่การให้การของผู้ต้องหาบอกว่าแค่จากจะเข้าไปตักเตือน
ซึ่งตำรวจแล้วก็ทางกู้ภัยนะครับเดี๋ยวกำลังค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุอ่ะเพราะว่าทางลุงเนี่ยอ้างว่านำไปโยนทิ้งน้ำครับแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ